สวัสดีครับผมวันนี้นะฮะก็จะมารีวิวนะครับ เรือดำน้ำ Trafalgar Law นะครับ Trafalgar Law Submarine นะ เอาละครับ ดูจาก ภายนอกกันก่อนเลยฮะนี่เป็น One Piece นะครับของบันได เอาละ เรามาดูข้างในกันดีกว่าฮะว่าเป็นยังไงฮะ ครับอย่างแรกนะฮะ นี่เลยมีสติกเกอร์มาด้วยนะฮะ นี่จะเป็น ส่วน A ครับ นะฮะ ต่อไปคือ เป็น ตัวท้องเรือ นี่เป็น water effect ครับเป็นน้ำ ต่างๆนะฮะ ต่อไปครับอีกชิ้นหนึ่ง มีสติกเกอร์เหมือนกันนี่เป็นส่วนของธงนะฮะ ธงโจรสลัดของ Trafalgar Law ครับ เป็นของตัวเรือเลยอันนี้จะเป็นน่าจะเป็น ชิ้นส่วนB ครับ นี่ B โอเคครับมาดูกัน มี คู่มือการประกอบ สุดยอดเลยครับ เยี่ยมมาก นี่ ประกอบเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ฮะ Trafalgar Law โอเคครับขอบคุณมากครับ ถือว่า จำฮะ